นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ยืดแขนหน่อยนะยืดแขนหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ขอครูขอดูอีกทีหนึงอีกทีหนึ่งยืดแขนก้มหน้าด้วยนะก้มหน้าด้วยไหนก้มหน้าดิ เอาแบบว่าแขนชิดหูเลยนะแขนชิดหูโอเคพร้อม10 ครั้งนะเริ่ม สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า 10โอเค ไหนนั่งมานั่งมานั่งมานั่ง มาตีขามาตีขา ขาดึงไหม เราทำขาตรงๆก่อนตรงๆยืดไปหน่อย ทำขาตรงขาตรง ขาตรง นี่ดูครูนะเวลาตีขาตีนะหนึ่ง ตีนะตีอย่างนี้นะเดี๋ยวครูจะนับไปเรื่อยนะโอเคไหมเอาไหนลองตี ทำขาตรงๆขาตรง ตีไปเรื่อยเดี๋ยวครูจะนับเป็น1 ถึง 10ทำขาตรงๆยืดขาตรงๆอย่างงอเข่า ตีขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตีไปเรื่อยทำขาตรงๆทำขาตรงๆ
อันนี้สระใหม่
ทำขาตรงๆ ตีไปแล้วก็ทำขาตรงๆอย่างนี้ โอเคไหม ไม่เป็นไรตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆก่อนขอดูหน่อยขอดูขาหน่อยโอเคไหมเราอย่าทำแบบไอ้นี่สิ ทำเต็มที่หน่อยเงี้ยอย่างเงี้ย โอเคป่ะ เอาตี เราตีดีแล้ว อย่างงอขา นิดาเนี่ยเหมือนกันแบบนี้ นิดาเหมือนกันนิดา ขาตรงๆอย่างนี้ตีอย่างนี้ โอเคไหม ลิ้นก็อย่างนี้นะอย่างนี้นะเวลาลิ้นตีนะโอเคเปล่า ครูจะนับ1 ถึง 20นะแล้วตีขาไปด้วยโอเคไหมทำขาตรงๆนะห้ามงอขานะรู้เปล่า พร้อมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10พอ เอาใหม่แล้วโอเคไหม ขอดูอีกทีนึงเอาการว่ายน้ำที่ดีต้องตีขาให้เป็นรู้เปล่า ไม่งั้นเราจะว่ายน้ำไม่ได้ ฮะ ดีมาก ทำขาตรงๆยืดขาตรงๆยืดขาตรงๆพร้อมตีขานะห้ามงอขานะนิดา
ตั้งใจลูก โอเค
โอเคนะครูดูอยู่นะพร้อม 1 2 3เริ่ม หนึ่งนะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ขวาก็เอาหนึ่งนะ
แปดตีไปตีไปเรื่อยเก้า
ดูเบาๆแล้วนะ
10โอเคเยี่ยมมากดีแล้วดีแล้วห้ามงอขานะเมื่อกี้ดีมากเลย ทำอย่างนี้ ก้มหน้ามาก้มหน้ามาเอาแขนแนบหลังหูอย่างนี้ โอเคห้ามงอแขนรู้เปล่า หมุนแขนนะเดี๋ยวครูจะนับไปเรื่อย พอครูอยู่แล้วให้เริ่มทำโอเคไหม พร้อมเริ่มหมุนแขน หนึ่ง สอง สามก้มหน้า สี่ ห้า หกก้มหน้าเราทำแขนตรงๆโอเค แปด เก้า 10วิเราลงน้ำลึกนะ
ลงเลย
ไปโน่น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 
แว่นมีแว่นไหม เราหันหลัง
หันหลังลูก ค่อยๆลูก
เหยียบดีตัวเล็กไม่เรียนให้ดูนะ ถึงไหม
โอเค
ลงให้สุดบันไดยืนได้ไหม ดูสิถึงไหม ไม่ถึงปล่อยหนึ่งสองขาถึงไหม ไม่ถึง
เกาะนี่
คุณเมฆรับ ได้นะลูก
เกาะนี่ก่อน
มา สวยโอเค
เกาะไว้
โอเค ดีค่ะเหยียบดีแล้วค่ะมันจะได้มองเห็นบันไดด้วยโอเคสวยค่ะ
เกาะไว้ผ่อนคลายผ่อนคลาย
โอเคโอเค
ตีขาก่อนนะพี่เนาะหรือว่าไง
โอ้ จำได้แล้วเหรอ เฮ้ย
นิดาเป็นไงนิดาทำได้ยัง
จริงเหรอ โอ้ โอเค
โบน้ำเป็นยัง
เก่งมากเลยโอเค
โบน้ำเป็นยัง
โอเคมา เราฝึกดำกันก่อนโอเคไหนเป่าน้ำยังไงครับ
ไหนเป่าน้ำยังไง
ว้าวอย่างนี้เก่งเลยว้าวโอเคเยี่ยมเลยแบบนี้
ไหนขอดู
โอเค อีกครั้งนะคะหนึ่งสองฮึบไป โอ
กั้นหายใจเป็นไหมกั้นดิ
้ยอดเยี่ยมเลยแบบนี้เก่งเลยคุณเมฆสวยเลยโอเค
นี่แล้ว พี่
นะ
ดูนี่ดา
นี่ได้ไหมลูกได้ไหมหนึ่งสองฮึบโอ้มะนาว
พี่ดูนี่ดาเดี๋ยว
โอเค เหรอ จริงเหรอ ว้าวดำได้นานแค่ไหนคะดำได้นานแค่ไหนหนึ่งสองสามสี่โอเคได้สี่เหรอหายใจเข้าลึกๆดูนะหายใจเข้าลึก
เป็นยังไงไหนเป็นยังไง ดำได้กี่นะ ดำได้กี่วิ 3 วิได้ไหม ลอง 3 วิแล้วค่อยขึ้นมาโอเคไหม
เป่าลมออก เร็วทำตามครูหายใจเข้าลึก เร็วเร็วไม่เราจะได้ดำได้นานขึ้นลูกหายใจเข้าลึกค่ะ
อุ้ยมันเกิน3 วิแล้วนะ
เป่าลมออก
มันเกือบ10 วิแล้วนะเมื่อกี้ไหนขอ
โอเคค่ะเยี่ยมอีกทีค่ะลูกหนึ่งสอง
ดูอีกทีนึง
โอเคอมมะนาวเคยอมมะนาวไหม ไหนอมมะนาวปุ๊บ โอเคเยี่ยมเดี๋ยวอมมะนาวคว่ำหน้าลงไปอมมะนาวนะคะกางแขนกันขาเวลาคว่ำนะหนึ่งสองปึ๊บอมมะนาวหนึ่งสอง
โอ้ อ่าก็ได้นี่หว่า เดี๋ยวไหน ทำตัวแบบ ดารินนะ
สาม
ทำได้ไหม
สี่
พร้อม
ห้าหก
พร้อม
เจ็ดแป
มะน ปลาดาวปลาดาวปลาดาวคว่ำหนึ่งสองปลาดาวคว่ำ
9 10 พอว้าวขอมือหน่อยขอมือหน่อย
หนึ่งแล้วกางแขนกางขาโอเคไหม
ขอมือหน่อยโอเคค่ะเยี่ยม
เอาพร้อมหนึ่งสองสาม
โบน้ำนะคะ1 2เป่า
หนึ่งสอง
โอเคค่ะอีกหายใจเข้าทางปาก
สาม สี่ ห้าโอเคเก่งมาก
เป่า
เวลา เราก็ปล่อยอากาศออกมาด้วยรู้ป่ะ
โอ้โอเคค่ะอย่างนี้
ปล่อยทางจมูก
เตรียมตัว
เนี่ยโอเคไหม
อมมะนาวประดาวคว่ำนะคะเตรียมตัว
ปลาดาวคว่ำนะ
นิดาด้วยนิดาด้วยพร้อม 1 2ฮึบลง1
พร้อมหนึ่งสองสาม
2 3 4 โอเคเยี่ยมไม่ต้องดิ้นลูกไม่ต้องดิ้นนิ่งได้ไหมคะ
กางขาด้วยกางขาด้วย กางขาด้วย โอเค โอเคเก่งมากเก่งมาก
นิ่งได้ไหม นิ่งได้ไหมโอเคเยี่ยมค่ะเหยียดแขนเหยียดขาตรงๆแล้วก็นิ่งไว้นะคะกางแขนออกลูก
กางขาด้วยนะรู้ป่ะคราวหลังอ่ะ
กางแขนสวยหายใจลึก เป่าลูกออกก่อน เป่าเลยลูกเป่าเลย
เป็นไง ไหนลองโบน้ำดิ
โอเคคว่ำหน้าอมมะนาวแล้วคว่ำหน้าลงไปนะคะ1
ทำได้ไหม
2ปึ๊บ1 2 3 4 5 6
ครูขอดูปลาดาวคว่ำนะ
7 8 พอเยี่ยมมากเก่งมากค่ะ 1 2ลองดูลองดู1 2 ฮึบไป
ปลาดาวคว่ำคว่ำเสร็จแล้วครูจะสั่งปลาดาวหงายโอเคไหม หนึ่ง สองสามปลาดาวหงาย
ฮึบ โอเค
ทำได้ไหม
ได้ทำได้ทำได้ เตะขาให้ถูกแบบนี้โอเคไหมคะ เตะขาให้ถูกแบบนี้เอาเลยลูกเตะแบบนี้เตะแบบนี้ ดีดีโอเคเยี่ยมสวยค่ะ
ปลาดาวคว่ำนะปลาดาวคว่ำหนึ่งสอง
ได้ได้ได้ โอ้เราลองไปกับคิกบอร์ดดูไหวใช่ไหมคะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปกับคิกบอร์ดไปมาครูเมฆมาไปพร้อมกันมาครูเมฆมา นี่คิกบอร์ด เตะขาไปพร้อมกันนี่นี่นี่
ได้
มา
เดี๋ยวตีขา
ตีขาไปพร้อมกันเตะขาไปพร้อมไปเตะ
ลอง
โอเคเยี่ยมสวย
ได้นั่นแหละ
โอเคอีกเลยอีกโอเคอีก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 
ลองมองข้างหน้า ให้ตีขาตีแรงๆนะ
ดีดีดี
ตีเหมือนที่ครูให้ตีบนนั่งตีโอเคป่ะ
อีกลูกอีกอีก อีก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 มาอีกมาอีก
ทำขาตรงๆห้ามงอขารู้ไหม พร้อม
อีกอีก
ไปตีขา
อีกอีก
ตีแรงๆอย่างงอขาตีขาตรงๆ
อีกโอเค นั่นทำได้
ตีมาตีมา
โอเคมาเร็วโบกมามาลิกมา
ตีมาตีมา
ลิกมาเร็ว
ตีมาตีมาตีแรงๆ
เรายิงดูดำน้ำด้วย
ทำขาตรงๆอย่างนั้นแหละเก่งมากเยี่ยมมาก
เก่งมากเก่งมากเร็ว
ดีมากอย่างนี้แหละ
คนไหนพี่คนไหนน้อง
นี่พี่
อ๋อนั่นพี่นั่นน้องโอเค
โอเค
โอเค กลับพร้อมกันนะกลับพร้อมกันนะ
ไม่มีสลด
เดี๋ยวให้ถีบ
กลับพร้อม
ไม่มี
นี้แล้ว
กัน
กลัว
ก็ตีขาโอเคไหม
กลับพร้อมกันนะ1
โอเคไหม
2ขึ้นไป
ตีตรงขาตีตรงขาตีขา
มาเร็วเร็วมา
ดีมาก ไปก่อน
โอ้
มา
เหยียดขาตรงพยายามอย่างงอเข่าลูกเหยียดขาตรงโอเคสวยเก่งมาก
ตีมา ตีขามาตีขามาตีแรงแรง
อีกอีกอีก
อย่างนั้นแหละห้ามงอขาอย่างงอขา
อีกอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ขาตรงๆอย่างงอขาแล้วตีมา
ฮะ ใช้มือได้ด้วยโอเคเดี๋ยวเอาขาก่อนเอาขาก่อนโอเค
โอเคอย่างนี้แหละเก่งมาก
เยี่ยมสวยโอเค
ห้ามงอขานี่ดาขาตรง
เก่งมาก เก่งมาก
ขาตรงตีขามา
โอ้โห พอก่อนพอก่อนพอด้วย
กอดเข่า
แล้วก้มหัวลงไปโอเคไหมครับ
กอด อย่างนั้นแหละก้มหัว
อมมะนาวแล้วก้มหัวลงไปหนึ่งสองฮึบอมมะนาวอมมะนาวแล้วก้มลงไปหนึ่งสองฮึบอมหนึ่งสองสาม
ก้มหัวอย่างนั้นแหละ ก้มอย่างนี้ ปล่อย อย่างนี้นะแบบนี้นะแมงกะพรุนทำท่าอย่างนี้นะในน้ำโอเคไหม
สี่พอค่ะพอพอเอาแค่นี้ก่อนโอเคไหมคะ
โอเคไหม
โอเคค่ะเยี่ยมเอาใหม่นะไม่ต้องปล่อยมือไม่ต้องปล่อยมือกอดไว้ฝึกทรงตัวโอเคไหมคะ มันจะได้ไม่ตกใจนะลูกค่อยๆค่อยๆก้มลงไปนะหายใจลึก
พูด
หายใจเข้าลึกๆค่ะหายใจเข้าลึกลูก เตรียมคว่ำหน้าลงไปหนึ่งสองฮึบ
กอดเข่าไว้เลย
หนึ่งสองสามสี่พอโอเคเยี่ยมค่ะอาเจนเจนสี่พอโอเคโอเค
อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่ประดาวหงายนี่น่าจะง่ายเลยกางแขนกางขานอนหงายเร็วคนเก่ง ฮึบสวย
หายใจไว้หายใจไว้
แอนขึ้นแอนท้องขึ้นโอ๊ย
แอนขึ้นมาหายใจ
แอนขึ้น โอเคเยี่ยมค่ะหายใจปกติลูก
โอเคแล้วกูปล่อยมือมา
เป่าปากแล้วอมมะนาว ดีค่ะเป่าปากแล้วอมมะนาวใหม่ หายใจเข้าใหม่ ฮึบเข้าใหม่
เอาคว่ำ
ดีค่ะเยี่ยม
มะนาวคว่ำมะนาวคว่ำ
ได้ไหมหมุนตัวคว่ำได้ไหมหนึ่งสองฮึบหมุนตัวคว่ำ
อย่างนั้นแหละสวยมาก
เก่งมาก
โอเค
โอเค
สวย
เยี่ยมเก่งมากอย่างนี้แหละเอาแบบนี้แหละดีมาก
หมุนตัวคว่ำเราพลิกแบบนี้เลยนะคะ
เก่งมาก
โอเค เอาทำได้ด้วยเหรอไหนลอยไปหาครูฟุกสิลอยไปหาครูฟุกสิ ทีมครูลอยไปหาครูฟุกเลยหนึ่ง
ร้อยท่าด้วยเร็ว
สองฮึบไป หนึ่งสองโอเค
แต่เรา
ไหนนั่นลอยมาหาครูวิทย์มาลอยมาหาครูเลย
ทีครูไปหาครูวิทย์ไป
มาหนึ่งสองฮึบมา
ไปหาคุณแม่โอเคไหมครับเอาไปที่เลย
ทีครู
ฮึบ
ครูนะ
ฮึบ
หนึ่ง
ฮึบ
สองสาม
โอเค
ฮึบเน่
ว้าวเยี่ยมมากลูกโอเค
มา
ให้ถึงให้ถึง
โอเค
โอเคเกือบถึง
โอเค
เกือบถึง
แล้ว
เก่งมากเลยลูกลงอมมะนาว
แล้ว
เป่า
เก่งไหม
ดีค่ะอีกทีนึงหนึ่งสองฮึบลงเป่า
ดารินดีดนี่ว่าพลังเหลือ
โอ้ พลังเหลือ
นิดามีโชว์ไงไม่รู้
คนนี้เราทำไหวไหมลูกขอมือหน่อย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  แปะแปะ high five high five เอาไป
หาครูฟุก
พร้อมหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวไป เอา kickboard อีกรอบคุณเมฆเอา kickboard อีกรอบเตะเท้ากันนะคะ
เก่ง
เตะเท้าให้ถูกนะโอเคไหมเตะเท้าให้ถูกนะ อย่างนี้น่าจะจับมุมยาวได้แล้ว ลองอ๋อ ฝึกงับอากาศก่อนฝึกงับอากาศก่อนไหน
หาครูก่อน
ดารินกับอะไรนะอันนี้ดารินใช่ไหมนิดาคนไหนนิดาลูก
นิดาดาริน
อย่างนั้นมา ถ้าน้องอยู่ได้แล้วลองค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยโอเคต่อไปค่อยๆปล่อยโอเค
ไหวไหม
มา
เยี่ยมสวย หายใจทางปากนะครับพยายามหายใจทางปากนะลูก
หายใจด้วยหายใจเอาปากหายใจ หายใจอย่างนี้
ฮึบฮึบเหมือนเดิมฮึบเหมือนเดิมขาอย่าหยุดเตะลูกขาอย่าหยุดเตะ
ตีขาด้วยตีขาด้วย
ขาอย่าหยุดเตะ ขาอย่าหยุดเตะ
หายใจด้วยหายใจปาก
โอเคเยี่ยม โอเคสวยใจเย็นใจเย็นโอเคดีพ โอเคพอโอเคเยี่ยมค่ะลง
มา มา
ลงพอ
เป็นยังไง เราค่อยคุยเราค่อยไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนกันไหนไหนไหนเอาของไปด้วยทำไมลูก โอเค คุณจะเมฆด้วยไหมคุยกับคุณ เมฆชอบเด็กคุยอ่ะ
ชอบเด็กนะ เฮ้ยมันคุณสมดุลเลย
กูชอบเงียบๆแบบนี้ ไปนะคะคว่ำหน้าลงเตะเท้าไปหนึ่งสองฮึบลงคว่ำหน้าลงด้วยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ขึ้นหายใจขึ้นหายใจลูกขึ้นหายใจดีงับอากาศลงเตะต่อ
ไหวไหมมา มา น้ำอากาศ น้ำอากาศ
ฮึบลงเตะต่อหนึ่งสองสามสี่ขึ้น งับอากาศค่ะขึ้นขึ้นงับอากาศดีลงเตะต่อลูกเตะต่อฮึบไปเตะต่อ คุณแม่จับต่อหน่อยขึ้นหายใจ
ขึ้นมาขึ้นมาหายใจ
โอเคดีลงต่อ โอเคหนึ่งไม่ได้กระดึ๊บลูก
โอเค
สวยมากดารินค่ะ
ไม่ถีบรู้ว่าถีบมาเพื่อ
เอาไม่ต้องหานางเงือกลูกเอาเตะขาเอาเตะขาเอาเตะขา
ถีบแรงๆเพื่อให้น้องไปหา
มาค่ะ หนึ่งสองฮึบก้มหน้าลงปล่อยเลยคุณปุ๊บปล่อยหนึ่งสองสามสี่ว้าวยอดเยี่ยมสวยกลับไปค่ะคุณปุ๊บให้ถึงเลยปล่อยนะคะหนึ่งสองฮึบก้มหน้าลง
กับกูความหน้านะ โอเคว่าหัวไปกูความหน้า
ไป หนึ่งสองสามสี่โอเคเยี่ยม
น้ำลงไป ถีบกู ถีบกูไปถีบกูไป
เดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยว โอเค สวยค่ะใจเย็นใจเย็นนะคะโอเคพอเตรียมตัวไปนะคะ
ทีนี้โชว์เลยอ่ะ
เดี๋ยวไปให้สุดฝั่งนู้นเลยไหวใช่ไหมลูก
ครั้งเดียวพร้อม
เตรียมตัวไปจ้าไปหนึ่งสองขึ้นไปมือ
ไป
ด้วยลูกมือด้วยมือด้วยคนเก่ง
มายอด
ขึ้นหายใจดีค่ะลงต่อ
อันนี้ถึงแล้วนี่
ฮึบ
นะครู
มาพร้อม
ขึ้นหายใจ
ถีบกูไป
ขึ้นหายใจลูก ดีลงต่อ ขึ้นมางับอากาศด้วยสิคนเก่ง ลงต่อสวยมือกวักหนึ่งสองสามขึ้นหายใจหน่อย
น้ำอากาศ
แล้วค่อยเล่นโอเคไหมครับ
ขึ้นเวลาเราโผล่หน้าขึ้นเราต้อง
เมฆรับครับ
มา
นี่ไกลเลยจะฝั่งโน้นเลยโอเคไหมครับ
ฮึบเอาอากาศด้วยไหมคะ งั้นเรามาฝึกงับอากาศนะมุดลงไป
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูไป
หายใจอีกครั้งหนึ่งนะครั้งเดียว
พุ่งขึ้นมา ฮึบอากาศแล้วลงไปใหม่โอเคไหมคะสามครั้งหนึ่งสองฮึบมุด
พร้อมหนึ่ง โอ้ย
ขึ้นมา
นิดเดียว
ฮึบ แล้วลงฮึบสิคะ
ไปทีนึง่
ไม อ้าปากกว้างแบบนั้น หุบปากเข้าอีก แค่นั้นพอค่ะขึ้นมาแล้วก็ลงโอเคไหมคะหนึ่งสอง ลง
ดารินท่าหมาไง
พุ่งขึ้นมา
ลองท่าหมา
ถ้าหมาไหมถ้าหมาลองถ้าหมากวักมือเนี่ยกวัก
ลง ดี
ไหว้ไปไหว้ด้วยเครื่องมือแล้วทำได้ไหม
ลง
เนี่ยท่านี้ กวักกวักกวัก ทำได้ปะ ท่าเมื่อกี้มากูไปถีบกูเข้าไป
อ๋อไหวใช่ไหมคะ
มา
มือกวักน้ำได้ลูกเหยียบขากูไว้เหยียบขากูไว้เวลาหนูอยากพุ่งขึ้นมามือกดน้ำได้ด้วยมือหนูกดน้ำแบบ
เดี๋ยวนี้จะตายแล้ว
ว้
กดน้ำแบบนี้แบมือออกแบมือออกแบบนี้ แบแบบนี้แบแบบนี้ โอเคค่ะมือกดน้ำขึ้นด้วยตัวเราจะได้พุ่งขึ้นมาด้วยโอเคไหมคะหนึ่งสองฮึบลง ขึ้นมา ฮึบฮึบขึ้นมาฮึบ ลง เดี๋ยวเอาใหม่นะคะตัวตรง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 เหยียดขาตรงตรงตรงเท้าชิดกันไว้โอเคเตรียมตัวนะคะหายใจลึก เตรียมตัวมุดลงฮึบอากาศ
ฟังดาริน
ลง ขึ้นมา ลง
ต่อไป
ดี
ดารินฟัง ดารินฟัง
เบาๆก่อนเบาๆก่อนโอเคค่ะดีดีเยี่ยมอย่าให้จมอย่าให้จมแอนตรงนี้ขึ้นลูกแอนตรงนี้ขึ้น
กางแขนออกลูก
ตรงนี้ขึ้นโอเคเยี่ยมแอนตรงที่ครูจับนี่ขึ้นมันจะได้ไม่จมเย็น ฮึบอีกอีกลูก
โอเคปึ๊บ
อีกหมุนตัวคว่ำหนึ่งสองฮึบ
พร้อม
เกาะฟังโอเค เยี่ยมค่ะนี่โน่นมาได้ตั้งใจศึกษาแล้วโอเคหนึ่งสองฮึบโบ
เฮ้ยเก่งมากโอ้ยอด
โบอีกค่ะ
ความคิดเราหายใจได้
ขึ้นมาได้มาค่ะ
เตะขาลูกเตะขา
เอามา ได้ขึ้นหายใจ
ไปลูกไป
ฮึบ ขึ้นงับอากาศด้วยสิลูกขึ้นฮึบอากาศยังไง
เดินครับลูก
ฮึบ เดี๋ยวมันไม่มีแรงว่ายต่อนะคนเก่ง ฮึบ ฮึบ อย่ากั้นหายใจนานอย่ากั้นหายใจนานโอเคไหมครับให้มันเป็นจังหวะ โอเคไหมลูกเรายิ่งกั้นหายใจนานมันจะยิ่งเหนื่อย อันนี้มันดีที่หนูไม่ตกใจ ดีที่เราไม่กลัวน้ำ ถ้าเรากลัวน้ำเนี่ยมันจะดูแย่แล้วก็อันตราย
ลง
คิดก่อนคิดก่อน เอาคิดก่อน
ฮึบลง
เท้าเจ็บเท้าข้ามไปนะครับ
เองครับ
ครับก่อนนะคะ
ลงฮึบ
ก่อนนะ ชิดกันขาชิดกันโอเค ความหน้าเท้าไปนะหนึ่งสองความหน้าเท้าไปความหน้าลง หนึ่งสองสามสี่ขึ้นหายใจงับอากาศแล้วลงต่อหนึ่งสองสามสี่ขึ้นงับอากาศลงต่อ
อย่าลืมสับขาเข้าไว้เหรอ
ให้คางลงน้ำลูกสอง
ไป
ฮึบมา
ก้มหน้าด้วย
ไปหนึ่งเยี่ยม
หนึ่ง
อีก
เยี่ยม
สอง
มา
ดีงับ
เออต่อ
ลงลงเลยเยี่ยม ฮึบดีลงเลยครับโอเค
จับดีๆยืดแขน
ฮึบ สวย โอเค ฮึบ ดีลูก
อย่างนั้นแหละ
ว้าวโอเคยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมโอเค
เราจะค้างอะไรค้างไว้ทำไม ลงมาเลยหรือว่า
ยังไม่ชินยังไม่ชินยังไม่ชินไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะงั้นมา
ปึ๊บมา โอเคอีกหนึ่งครั้งครับ
เดี๋ยวรอน้องมาถึงก่อน
ยังไง
หายใจ
คุณเมฆรอฝั่งนู้นนะ
ฮึบ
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 ดูน้ำก่อนนะครับหนึ่งสองขึ้นโบ
หายใจ ฮึบ
โอ้ เอามาครูปุ๊กมาเอามาทางนี้ก่อน
โอเค
อ้าวท้าไปเข็มนะเตะเท้าท้าไปเข็มไปหาครูนะยังไม่ต้องหมุนแขนโอเคไหมครับเอาเตะเท้าอย่างเดียวโอเคไหมลูก
มาเก็บ
ไปให้ถึงครูเมฆนะถึงนะ อ้าวหนึ่งสองฮึบถีบขาครู หนึ่งสองฮึบก้มลงตีไปเตะเท้าไปเตะเท้าเตะเท้าแขนชูไว้
แบบพี่เลย
ดีแขนอยู่หลังหูโอเคเยี่ยม
โอเค
ปึ๊บ
ต่อไปพุ่งอ่ะ
มา
พร้อม
ชูแขนออกมาเลยห้ามเอาแขนไว้
ไปรอฝั่งนู้นเลยนะมา
หนึ่งสองสาม
ดารินมา แขนอยู่หลังหูอีกได้ไหมคะคนเก่ง โอเคเยี่ยมแขนอยู่หลังหูแบบนี้เลยก้มหัวลงไปอีกก้มลงไปอีกโอเคเยี่ยมค่ะแบบนั้นสวยพอใจเย็นเงยหน้าขึ้นก่อนเตรียมตัวหนึ่งสองฮึบก้มหน้าลงเตะเท้าไปแรงๆเตะเท้าแรงหนึ่งสองโอเค
แบบนี้ โอเคเปล่าเอาไป
ดารินอย่า
ว้าว
โอเค มา อีกมองพื้นไว้ลูกสวยคนเก่งมองพื้นไว้หมุนแขนด้วยรอบนี้หมุนแขนด้วยโอเคไหมคะ
โอเค ต่อไปไป แป๊บเดียว
หมุนแขนด้วยไม่ต้องพลิกหน้าหายใจโอเคไหมคะว่ายฟรีสไตล์ไม่ต้องพลิกหน้าหายใจนะเตรียมตัว หยิบยับขาครูลูก ไม่ต้องโดดนะก้มหน้าลงและถีบหนึ่งสองฮึบเตะเท้าหมุนแขนไปหมุนแขนด้วยหมุนแขนหนึ่ง
อ่า อ่า
โอเค เอาว่ายหมุนแขนด้วยมา
หนึ่งสองสาม
ฮึบ หมุนแขนด้วยคนเก่ง หมุนแขนด้วยโอเคสวยหมุนแขนด้วยได้ไหมคะ
เอาแบบเมื่อกี้นะ นี่ดาแบบเมื่อกี้นะ
หมุนแขนด้วยได้ไหม หมุนแขนฟรีสไตล์ด้วยโอเคเตรียมตัว
ด้วย
มาแขนด้วยหนึ่งสองหนึ่งสอง
ครูปุ๊บหมุนแขนฟรีสไตล์ด้วย
รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงแป๊บนึง
ยังไม่ต้องพลิกหน้าหายใจนะหนึ่งสองฮึบไปไม่ต้องโดดลูกไป
แป๊บนึง
แขน
หมุนแขนหนึ่ง
ไปหาควินไปหมุนแขนด้วย
โอเค เอามาฮึบ
ไม่หมุนแขนแล้ว
อ้าว ครับครับ
พลิกหน้านะตีขาด้วยรู้เปล่าตีขาแรงๆห้ามงอขา
นิดาฮึบอากาศเข้าทางไหนบอกครูสิ ทางไหนคะ
โอเคไหม
ปากนะคะไม่ใช่จมูกโอเคไหมคะโอเคเยี่ยม
พร้อมไป
ฮึบ
เออ
โอเคเยี่ยม ได้โอเคสวยไหนคุณเมฆครับ
อย่างนั้นน่ะ มา
เราไม่เอาอากาศนะลูก
ดามา
ไปนะคะ
เอาใหม่
ฟรีสไตล์ไปหนึ่งสองฮึบที่หน้าหายใจด้วยไป
เดี๋ยวใส่ถ่านแล้วสามก้อนมาเร็ว
แขนแขนแขนลูก
หมุนแขนหมุนแขนหมุนแขน
พลิกหน้า ปึ๊บ
โอเค
หายใจ
เอาหมุนแขนช้า
หายใจหายใจทางปากสิลูก
นี่ดาหมุนแขน
โอเค โอเคเยี่ยมค่ะ
ไปเรื่องของเรา
พร้อม จำได้ไหมครับ
เดี๋ยวใจเย็นดิโอ้โห
จำได้ไหม
ใจเย็นไปรุ่น
เยี่ยม
ของเราสีเขียว
สีชมพู โอเคไหมคะ ต้องไปใกล้ไหมแค่นี้พอไหม
นี่นะ เห็นไหม ไหวไหม
เอาไหมคะหายใจลึกหนึ่งสองอึ๊บ
นะ นะ
เดี๋ยวกูจะลองไปรอดูใต้น้ำโอเคป่ะ พร้อม
โอเคโอเค
ไปลงไปอีก
อึ๊บอึ๊บพอก่อนคนเก่งพอก่อนพอก่อน เวลาเราหยดจมลงไปดูนะคะ
ได้ไหม
จะดูจำตอนนี้ไหมนะหายใจลึก หายใจเข้าแล้วเป่าน้ำหนึ่งสองฮึบเป่า
เราต้องหายใจเข้าปุ๊บแล้วเราต้องเป่าออกตัว
เดี๋ยวเป่าแล้วย่อขาก่อนโอเคไหมคะลองดูใหม่นะคะหนึ่งสองฮึบเป่าแล้วย่อขา
เห็นป่ะเท้า เราต้องเป่าออกด้วยไม่งั้นตัวไม่ได้เลย
ฮึบ
โอเคพร้อม เหมือนโบน้ำเลยเหมือนโบน้ำเลย
อย่างนั้นมันจะลงไปได้ใช่ไหมเอาใหม่นะหนูรู้วิธีดำแล้วใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองฮึบลงเป่า
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ยอดเยี่ยมโอเคขอมือหน่อย
<laughs> เก่งมาก
โอเค อีกกันนะ
หน่อยหน่อย
คิด
ครับ
ใกล้ถึงแล้ว
ว่าถึงไหม
โอเคไหมลูกหนึ่งหายใจลึกก่อนหายใจลึกก่อน
ใกล้ถึงแล้ว โบน้ำเหมือนโบน้ำเอาแรง
เมื่อกี้รู้วิธีดำแล้วใช่ไหมคะ
ให้โบน้ำไม่ใช่ลงไปเอาโบน้ำก่อน
เหยียบขาไว้เหยียบขาไว้โอเคเยี่ยมค่ะ
โบน้ำก่อนโบน้ำก่อนโอเคไหมปล่อย
พร้อมหนูไม่ไหว
เราโบเพื่อเรา
ปล่อยลมออกด้วย
หนูขึ้นมานะลูกโอเค
หายเหนื่อยหรือเปล่า
โอเคไหมครับ
ค่อยๆขึ้นมาหนึ่งสองฮึบลง
พร้อมหนึ่งสองสาม ปล่อยน้ำปล่อยโบปล่อยออกโอเค
โอเคเอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เหยียดขาเตะไป
ปล่อย ทีนี้ อ่ะ
หนึ่งสอง
ถือปูนะ แต่เราต้องกดหัวลงไปก่อนแล้วก็ไปขวา
โอเค
อย่าลืมโบปล่อยน้ำปล่อยน้ำออกจากปากโอเคนะครับ
ยอดเยี่ยม ขอมือหน่อย
พร้อม หนึ่ง สองสาม อึ๊บ ถ้าเราจะดำนะดำลงไปใหม่
โอ้สองมือแตะ
เป็นไง ได้หนึ่งอันเก่งมาก
เก่งมาก